สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาใส่บาตรเนาะ ใส่บาตร มื้อนี้ก็เป็น วันจันทร์วันที่31เนาะ วันที่31มื้อนี้จริงๆก็ บ่ได้หยุดงานเด้อครับ แต่ว่ามื้อนี้สิไปฉีดวัคซีนก็เลย ลาหยุด เพื่อว่าสิไปฉีดวัคซีนก็มื้อนี้ก็เลย ถือโอกาส ฤกษ์งามยามดีเนาะ มื้ออื่นก็เป็นวันตรุษจีนเนาะ ก็มาใส่บาตรก็มี กล้วย สองหน่วยหรือว่าคู่หนึ่ง แล้วก็ขนมปังคู่หนึ่ง คือมันมีถุงหนึ่งแหละครับแต่ว่า ข้างในมันสิมีสองชิ้นเนาะก็เป็นคู่ แล้วก็ <coughs> วิตามินสูตรงาดำ วิตามินสูตรงาดำ ก็คือกินหยัง มักกินหยังก็ ซื้อจั่งซั้นแหละพี่น้องเพราะว่า เผื่อตายไป เนาะ <laughs> ก็สิได้กินแนวนั้น แต่จริงๆก็แอบหวังลึกๆว่า ทำ กล้วยคู่หนึ่งเกิดชาติหน้าสิได้มีคู่กับเพิ่นแหน่ เพราะว่าโอ๊ยแล้วรถแล่นเนาะ เพราะว่าชาตินี้เนาะก็บ่มีคู่ แต่ว่าก็บ่รู้ดอกว่า สาเหตุที่บ่มีคู่ญ้อนบ่มีคนเอาหรือว่า บ่เอาเพิ่น ยังคิดบ่ออกเลยแต่ว่า คิดว่าน่าสิบ่มีคนเอา โอ๊ยแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยหน้ากากมันคือสิหลุดนี่ หน้ากาก มัน เป็นสิเลื่อนๆเนาะ <coughs> แต่ว่าก็อยู่ได้อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า ความเคยชินที่อยู่ คนเดียวมาโดนเนาะ อยู่มานานแล้ว มันก็บ่ได้ อิหยังเดะล่ะชีวิต โอ้มืดมันย้อนแสง ชีวิตคนโสดเนาะมัน สำหรับผมผมก็มองว่า มีความสุขที่ อยากไปไสก็ได้ไปอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยาก กินหยังก็กิน บ่อยากกินก็บ่กินบ่อยากไปก็บ่ไปเพราะว่า ชีวิต คนโสดมันเป็นอิหยังที่แบบว่า บ่ต้องเอาใจไผ แล้วก็ผมเป็นประเภทที่แบบว่า เอาใจคนบ่เป็นเนาะ เนื่องจาก ราศีแล้วอะเบิ่งจากราศีที่เกิด มันเอาใจคนยากแล้วก็เป็นคนที่บ่ชอบอยู่ใน กรอบ บ่ชอบอยู่ในกรอบ มักแบบว่า เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนชอบอิสระเสรี ก็เลยกลายเป็นแบบว่า มักอยู่คนเดียวนี่ล่ะ อยู่คนเดียวมีความสุข เพราะมื้อนี้ก็หลายๆหม้องเพิ่นก็ยังทำงานอยู่ แต่ว่าหลายๆจุดที่อยู่แถวเยาวราชเนาะ แถวคลองถมเนี่ยเพิ่นก็ปิดหลายหม้องแล้ว แต่ว่าร้านผมก็ยังเปิด ก็ใส่เสื้อแดงเด้อมื้อนี้ <coughs> ใส่เสื้อแดง ก็บ่ได้ซื้อเองดอกครับ เพิ่นซื้อให้ มีคนซื้อให้ ก็ไปใส่บาตรกันเด้อพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ นกก็หลายหลาย นกก็หลายคัก <coughs> คอยมองรถสิข้ามถนน ใบไม้หล่นใส่หัว ใบไม้หล่นใส่หัว <coughs> เสียงรถมันก็ย้อนแสงแหน่ <coughs> ย้อนแสงแหน่จักบาท ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่มารับชม ขอบคุณหลายๆเนาะครับ ก็ขออนุญาตเด้อครับสิข้ามถนนไปใส่บาตรก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมโมทนาสาธุโมทนาบุญเอาเด้อพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ